กัญชาไม่ว่าจะถูกกำหนดให้ผิดหรือถูกกฎหมายกัญชาไม่ได้เปลี่ยนฤทธิ์ตัวเองตัวกัญชายังมีฤทธิ์เหมือนเดิมยังมีประโยชน์เหมือนเดิมและยังมีโทษเหมือนเดิม อยู่ที่รัฐจะเข้ามาจัดการการเข้าไปเกี่ยวข้องแบบไหน คนที่เปลี่ยนคืออำนาจรัฐตัวกัญชาไม่เปลี่ยน อาจารย์ว่าตรงนี้เป็นช่วงสำคัญของประเทศไทยเลยนะคะที่ควรจะตั้งคำถามกับอำนาจรัฐและที่มีต่อกัญชาให้ลึกซึ้งไม่ใช่แค่การรีบออกแถลงหรือรีบออกประกาศอะไรมาตามกระแสในแต่ละช่วงเวลาเพราะฉะนั้นเราจะถอยกลับอาจารย์คิดว่าต้องดูเรนจ์ตรงนี้ให้ดีๆว่าเราจะถอยเท่าไหนอย่าลืมนะคะเมื่อเราเปิดไปเต็มที่เรื่องธุรกิจ การที่เราให้อิสระในการเปิดธุรกิจในเรื่องของกัญชาอยู่ดีๆวันดีคุณจะไปเดินไปบอกเขาว่าไม่ให้ทำแล้วความเสียหายในเชิงธุรกิจมันเป็นยังไง อาจารย์คิดว่าวันนี้ถ้าถามอาจารย์เลยก็คืออาจารย์ว่าน้ำหนักที่รัฐบาลตัดสินใจเรื่องยาเสพติดมันโอนเอียงไปทางการมองเรื่องของหน้าที่ทางการเมืองมากกว่าหน้าที่ทางการบริหาร เวลามันเจอปัญหาอะไรเข้ามาก็แล้วแต่หลายๆครั้งยังสะท้อนให้เห็นถึงการตัดสินใจที่ พยายามประคองและรักษา อำนาจทางการเมืองอยู่มากกว่าที่จะโฟกัสแล้วลงไป take time กับองค์ความรู้หรือหลักหรือข้อมูลต่างๆซึ่งอันนี้จะมีความแตกต่างจากพรรคไทยรักไทยในอดีตพรรค เพื่อไทยในวันนี้อาจจะไม่ค่อยเห็นตรงนั้นเอาพูดตรงๆคือไม่รู้ว่าเขาจะเอายังไง แล้วก็การเลือกคนที่จะเข้ามามันก็เราก็เห็นเนาะบรรยากาศไม่ได้เป็นแบบเชี่ยวชาญด้านไหนด้านหนึ่งก็มามันก็จะมีเรื่องของทั้งโควต้าของพรรคบ้างอะไรก็แล้วแต่ไอ้มิติเรื่องของการจัดสรร ความลงตัวทางการเมืองนี่แหละที่ทำให้แต่ละคนมาแบบ เขาเรียกว่าไงดีไม่ได้มีเวลาลึกซึ้งมากพอกับการเข้าใจประเด็นเหล่านี้
การออกนโยบายของรัฐในช่วงนี้ครับที่กำหนดปริมาณการใช้อาจารย์คิดว่า มีความเหมาะสมหรือว่าเป็นยังไงบ้าง
ต้องเล่าอย่างนี้เนาะว่าเวลาเขามีการ กำหนดนโยบายในเรื่องของเราจะปฏิบัติตนหรือจะจัดการกับคนที่ไปเกี่ยวข้องยังไงเนี่ย ที่ผ่านมาเนี่ยเราก็จะมองคนเป็น2กลุ่มหลักๆก็คือคนใช้กับคนขายเนาะ ทีเนี้ยตั้งแต่ปี 2016 มั้งมีการประชุมของอังกัสของ UN เนี่ยค่ะมันก็มีไอเดียที่ทั่วโลกเขาใช้กันและประเทศไทยก็รับอิทธิพลมาพอสมควรก็คือเมื่อก่อนเรามองทุกคนเป็นอาชญากรหมดอาชญากรแปลว่าทำผิดกฎหมาย เพราะมันมีกฎหมายที่มีโทษอาญาสำหรับคนที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะด้วยกรณีใดก็ตามเพราะยาเสพติดมันผิดกฎหมายเนาะนะคะทีนี้พอมันมีการเปลี่ยนวิธีคิดแล้วก็มองว่า เราปราบมาตั้งนานแล้วว่าเราทำสงครามมาแทบตายเราแพ้ตลอดเวลาทำไมมันยิ่งเพิ่มขึ้นนะคะก็เลยมีการมองเรื่องของการดูแลช่วยเหลือแล้วก็หันมาใช้หลักสาธารณสุขนำสำหรับคนที่ใช้ยาเสพติดเราก็แยกกลุ่มคนสองกลุ่มแยกวิธีปฏิบัติกับเขา คำถามคือ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าใครขายใครค้าใครค้าใครเสพถูกไหมคะมันก็มีความพยายามจะหาอะไรที่มันแบบ จับต้องได้อะอาจารย์คิดว่าการกำหนดปริมาณยาเป็นตัวหนึ่งที่มีมาตลอดเพื่อที่จะบอกว่าเท่าไหร่เราเชื่อว่าเขามีเอาไว้เพื่อเสพแค่ไหนเราเชื่อว่าเขามีเอาไว้เพื่อขาย อันนี้คือความตั้งใจของรัฐที่อยากจะทำให้แนวปฏิบัติมันชัด แต่คำถามคือพอไปมองในแง่ของปัญหาจริงๆมันแยกยากมากเลยนะคะ การที่คนหนึ่งคนซื้อยาเสพติดมาเนี่ยเขาอาจจะเป็นทั้งผู้เสพ แล้วก็มีโอกาสจะนำยาของเขาไปแบ่ง อาจารย์ใช้คำว่าแบ่งให้เนาะบางคนไม่ได้เรียกว่าเป็นการขายนะคะเช่น ถ้าเราสามารถมีความสามารถไปเจอผู้ค้ายาได้เราสามารถซื้อยาปริมาณมากมาแบ่งเพื่อน คำถามคือคนเนี้ยแทนที่จะใช้ยาอยู่5เม็ดสมมติใช้ยาบ้า5เม็ดปริมาณยาแต่เขาซื้อมา30เม็ดอะ30เม็ดไม่ใช่ของเขานะเงินเขาอะมีอยู่แค่5เม็ดเอง อีก5เม็ดอีก25เม็ดเขาก็ไปแบ่งตามกลุ่มต่างๆคำถามคือเมื่อตำรวจเจอณพีเรียดเวลานั้นที่ด่าน คนนี้เป็นคนแบบไหนคนนี้ถูกแปะป้ายว่าเป็นคนครอบครองเพื่อค้าทันที นึกออกไหมคะอันนี้คือวิธีคิดปกติซึ่งจริงๆช่วงเวลาหนึ่งตั้งแต่ถ้าอาจารย์จะไม่ผิดก็ประมาณสัก คำสั่งคสช.ที่108สมัยคุณประยุทธ์อะค่ะก็พยายามจะวางดีไซน์ว่าปริมาณยาบ้า5เม็ดยาไอซ์เท่าไหร่กี่จีก็ว่ากันไปเพื่อตัดให้มันเห็นภาพชัดเจนแบบนี้แต่ก็มีปัญหาเกิดขึ้นอย่างที่อาจารย์บอกไปบางคนเป็นผู้ค้าเขาก็รู้ไงถ้ามีซอง5เม็ดยังไงก็กลายเป็นผู้เสพเขาก็แบ่งย่อยๆเจอตำรวจเจอด่านเขาก็พยายามให้มีในตัวเท่าที่จะถูกเคลมว่าเป็นผู้เสพนะคะแต่คนที่เขาเสพจริงเขาอาจจะมีปริมาณเยอะในเวลานั้นคนเรามันต้องสต็อกสินค้าเนาะใครจะไปซื้อยาทุกวันใช่ไหมคะเราก็ต้องซื้อมาเป็นสต็อกเพื่อเก็บเอาไว้จะได้ safe เรื่องของการเจอตำรวจอะไรเงี้ยมันก็กลายเป็นเพี้ยนไปหมดเรื่องนี้ก็มีการถกกัน แล้วก็มีการเขาเรียกว่าเลิกวิธีคิดแบบนี้ไปนิดนึงนะคะให้เจ้าหน้าที่ดูพฤติการประกอบ แต่ปัญหาคือเวลามันสั่งการไปในระดับปฏิบัติมันยากเหมือนกันนะเพราะเจ้าหน้าที่มีความหลากหลายในทุกพื้นที่มันก็เลยเดาว่าก็กลับมานั่งคิดว่าทำยังไงให้ข้อสั่งการมันชัดที่สุดไอการนำปริมาณยากลับมาใช้มันก็เลยกลับมาอีกไม่ว่าจะเป็นสมัยคุณหมอชลน่านหรือแม้กระทั่งปัจจุบันนี้ที่อาจจะมีการเปลี่ยนอีกครั้งหนึ่งอะค่ะแต่ถ้ามองในแง่เอาเป็นความเห็นของเราแล้วกันสุดท้ายปริมาณยาไม่ได้เป็นตัวบ่งบอกพฤติกรรมอยู่แล้วนะคะ
ชวนอาจารย์คุยเรื่องนโยบายกัญชาครับที่รัฐบาล จะนำกัญชากลับมาเข้าสู่บัญชียาเสพติดครับอาจารย์คิดว่าจะส่งผลดีผลเสียยังไงบ้าง
ตอนจุดเริ่มต้นจุดแรกเวลาเราพูดถึงกัญชากัญชาอยู่ในบัญชีรายชื่อยาเสพติดมาตลอดนะคะประเภทที่5ถ้าอาจารย์จำไม่ผิดอยู่กับกระท่อมเห็ดขี้ควายอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าสารพวกนี้มันมีฤทธิ์ในการเสพติดอยู่ในตัวพืชกัญชา แต่ในวันหนึ่งที่ประเทศไทยใช้คำว่าอำนาจรัฐมองว่าไม่ผิดกฎหมายแล้วละกันเรารู้สึกว่าไอฤทธิ์ตัวนี้เราน่าที่จะสร้างประโยชน์ได้หรือเอื้อประโยชน์ได้จริงๆมีไอเดียในเรื่องกัญชามานานมากว่า ฤทธิ์ของยาเสพติดบางตัวหรือสารเสพติดบางตัวมันมีฤทธิ์ในการมีสรรพคุณในเชิงที่มันเป็นประโยชน์อย่างกัญชาเป็นหนึ่งเลยในพืชที่มีประโยชน์ในการลดอาการบรรเทาอาการหรือว่าช่วยให้คนทานอาหารได้อะไรก็ว่ากันไปแต่คำถามคือรัฐต้องชั่งใจว่าประโยชน์กับโทษมันเป็นแบบไหนรัฐจะ control ยังไงให้มันเป็นประโยชน์แต่ไม่เกิดโทษ ก็เลยมีความพยายามกับกัญชามาตลอดเวลาในเรื่องของการขอปลดล็อกไม่ใช่ห้ามหมดเลยแต่ขอให้ใช้เพื่อการแพทย์ใช้เพื่อการรักษาได้หรือไม่ซึ่งจริงๆประมาณปี62มีการพูดเรื่องนี้แล้วก็เตรียมออกมาเป็นร่างชัดเจนนะคะ แต่มาถึงปี64เนาะที่ วันดีคืนดีก็มีประกาศกระทรวงสาธารณสุขที่เอากัญชาออกจากบัญชีรายชื่อยาเสพติดที่ผิดกฎหมายคือห้ามใช้ห้ามอะไรเงี้ยกลายเป็นว่ากัญชาเป็นพืชปกติที่อยู่ในประเทศไทยแล้วมันก็มีกฎแนวปฏิบัติกฎหมายอื่นๆที่มันเล็กลงมาแทน ประมวลกฎหมายยาเสพติดทีนี้ในตัวกัญชาตัวนี้มันก็เลย อาจารย์ใช้คำนี้ก่อนเนาะกัญชาไม่ว่าจะถูกกำหนดให้ผิดหรือถูกกฎหมายกัญชาไม่ได้เปลี่ยนฤทธิ์ตัวเองตัวกัญชายังมีฤทธิ์เหมือนเดิมยังมีประโยชน์เหมือนเดิมและยังมีโทษเหมือนเดิม อยู่ที่รัฐจะเข้ามาจัดการการเข้าไปเกี่ยวข้องแบบไหน คนที่เปลี่ยนคืออำนาจรัฐตัวกัญชาไม่เปลี่ยน เพราะฉะนั้นในวันนี้เนี่ยเรามาถึงจุดที่เรามองว่าตัวกัญชาเองมันถูกไม่ได้ถูกห้ามอย่างสมบูรณ์เหมือนในอดีตไม่ได้มองเป็นยาเสพติดที่ผิดกฎหมายตามประมวลเหมือนในอดีต คำถามสำคัญก็คือแล้วพฤติกรรมในการเข้าไปใช้ยาเสพติดมันเป็นยังไงหรือเข้าไปใช้กัญชามันเป็นยังไง อันนี้แหละค่ะคือไฮไลท์ที่สำคัญที่สุดคือ อาจารย์ไม่มีไอเดียนะว่ากัญชาควรจะเป็นอะไรขนาดไหนอาจารย์คิดว่ามันเป็นข้อมูลแล้วล่ะวันนี้เป็นวันที่เราเมื่อก่อนเราห้ามไม่ให้ใช้แน่นอนค่ะคนซ่อนการใช้ทำให้เราเห็นปัญหาที่มันอยู่ใต้พรมเราเห็นปัญหาเล็กน้อยแต่วันนี้เราเปิดให้คนใช้ได้เต็มที่แปลว่าวันนี้เป็นช่วงเวลาที่ประเทศไทยทราบแล้วว่าการเข้าไปใช้กัญชามันเกิดผลอย่างไรทั้งเชิงบวกและเชิงลบไอ้ข้อมูลตรงนี้ต่างหากค่ะที่รัฐควรจะนำมาพิจารณา หมายถึงมันเป็นข้อมูลเชิงกว้างจริงๆนะคะไม่ใช่การบ่นของใครการพูดการประท้วงการสะท้อนคือการเอามานั่งคิดในเชิงของ Data ที่แท้จริงว่าประโยชน์ที่เกิดตรงไหนที่ควรจะคีปต่อรัฐไม่ควรจะเข้าไปแทรกแซง เรื่องไหนที่มันเริ่มกลายเป็นโทษรัฐควรจะเข้าไปกำกับดูแลตรงไหน อาจารย์ว่าตรงนี้เป็นช่วงสำคัญของประเทศไทยเลยนะคะที่ควรจะตั้งคำถามกับอำนาจรัฐและที่มีต่อกัญชาให้ลึกซึ้งไม่ใช่แค่การรีบออกแถลงหรือรีบออกประกาศอะไรมาตามกระแสในแต่ละช่วงเวลาเพราะว่าตอนนี้ต้องยอมรับว่าข้อมูลตัวนี้มันไม่ถูกคลี่ออกมาให้กับประชาชนอย่างแท้จริงและมันไม่ได้มีแค่เส้นซ้ายขวานะถูกหรือผิดกฎหมายนึกออกไหมคะมันมีเรนจ์ตรงกลางเยอะมาก หลายๆประเทศถูกกฎหมายเฉพาะเรื่องของการใช้ทางการแพทย์หลายๆประเทศให้ใช้ในเชิงสันทนาการได้ด้วยแต่ต้อง regis กับรัฐเช่นอย่างแคนาดาเนี่ยต้องมาซื้อกับรัฐต้องมีวันที่กำหนดชัดเจนลงทะเบียนจะได้ติดตามได้ว่าคนใช้มีอาการหรือมีปัญหาหรือเปล่า หรือไปถึงขั้นสุดน่าจะไม่มีใครเท่าไทยละตอนนี้ที่เราน่าจะมาปลายทางที่ปล่อยขนาดนี้เพราะฉะนั้นเราจะถอยกลับอาจารย์คิดว่าต้องดูเรนจ์ตรงนี้ให้ดีๆว่าเราจะถอยเท่าไหนอย่าลืมนะคะเมื่อเราเปิดไปเต็มที่เรื่องธุรกิจ การที่เราให้อิสระในการเปิดธุรกิจในเรื่องของกัญชาอยู่ดีๆวันดีคุณจะไปเดินไปบอกเขาว่าไม่ให้ทำแล้วความเสียหายในเชิงธุรกิจมันเป็นยังไง คือต้องวิเคราะห์ค่อนข้างเยอะเลยกับการจะเปลี่ยนแปลงมันไม่ใช่แค่เรื่องว่ามีคนใช้แล้วไม่โอเคงั้นก็ห้ามดีกว่าอาจารย์ว่ามันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นในเรื่องปัญหากัญชา
อาจารย์มองว่าการเปลี่ยนนโยบายของรัฐบาลตอนนี้ครับเป็นปัญหาการเมืองของ พรรคร่วมรัฐบาลด้วยกันหรือเปล่า
อาจารย์ไม่ได้มองว่าเป็นปัญหาทางการเมืองอาจารย์กำลังมองว่าวันนี้ คือโดยหลักอะค่ะรัฐบาลจะมีอำนาจมีหน้าที่ละกันอยู่2แบบหน้าที่แบบแรกเป็นหน้าที่ทางการบริหารเพราะเรามอบอำนาจเนาะตามกลไกให้เขามาบริหารประเทศแปลว่าอะไรก็ตามที่เป็นผลประโยชน์สาธารณะคือหน้าที่ของเขาแต่อย่าลืมว่าเขาคือฝ่ายการเมือง การที่เขามีอำนาจในการบริหารประเทศมันมาจากอำนาจทางการเมืองเพราะฉะนั้นหน้าที่ของรัฐบาลโดยหลักการก็คือหน้าที่ในการรักษาเสถียรภาพทางการเมือง ซึ่งเสถียรภาพทางการเมืองเกิดขึ้นได้ในโลกประชาธิปไตยก็คือคะแนนเสียงหรือกระแสสังคมที่ยอมรับในอำนาจนั้นๆเพราะฉะนั้นประชาชนทุกคนคือ voter อะค่ะรัฐบาลเขามีสถานะทั้งฝ่ายบริหารและฝ่ายการเมืองรัฐบาลก็ต้องมองมิติแบบนี้คู่กัน การบริหารที่อาจารย์พูดไปทั้งหมดอันนี้อาจารย์จะมองในฐานะนักวิชาการเนาะแล้วไม่ต้องรับผิดชอบไม่ว่าประชาชนจะรักหรือเกลียดอาจารย์อาจารย์ก็ยังพูดหลักวิชาการเหมือนเดิมแต่รัฐบาลไม่ใช่ตัวไม่ว่าจะเป็นท่านนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีหรือแม้กระทั่ง คนที่ทำงานต่างๆในเชิงของอำนาจทางการเมืองที่มันผูกพันกับการถูกยอมรับของประชาชนเนี่ยกระแสสังคมเลยส่งอิทธิพลต่อการตัดสินใจทางการเมืองค่อนข้างเยอะ อาจารย์คิดว่าวันนี้ถ้าถามอาจารย์เลยก็คืออาจารย์ว่าน้ำหนักที่รัฐบาลตัดสินใจเรื่องยาเสพติดมันโอนเอียงไปทางการมองเรื่องของหน้าที่ทางการเมืองมากกว่าหน้าที่ทางการบริหาร หรือพูดง่ายๆวันนี้รัฐบาลก็ตัดสินใจภายใต้การรักษาเสถียรภาพทางการเมืองมากกว่าผลประโยชน์ในเชิงการมองหลักการโดยกว้างในเชิงบริหาร อันนี้น่าจะตรงสุดแต่ถามว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับ พรรคร่วมไหม พอเปลี่ยนรัฐมนตรีแล้วนโยบายเปลี่ยนไหมอาจารย์ว่ามันอาจจะไม่ได้ชัดขนาดนั้นแต่น่าจะเป็นเพราะกระแสสังคมมากกว่าที่ส่งผลค่ะ
ขอย้อนกลับไปนิดนึงครับอาจารย์อยากให้อาจารย์คลี่ว่า รัฐไทยเนี่ยยังไม่เข้าใจปัญหายาเสพติดจริงๆใช่ไหมครับว่า
อาจารย์คิดว่าคำว่ารัฐมีสองแบบ อำนาจรัฐเนี่ยจะมีโครงสร้างสองส่วนเนาะก็คือฝ่ายการเมืองที่เป็นผู้กำหนดหรือว่าผู้ตัดสินใจนโยบายกับตัวข้าราชการประจำที่เขาดำเนินการภายใต้ข้อสั่งการแบบนั้นบ้านเรายังมีโครงสร้างเป็นแบบ top down ค่อนข้างสูงนะคะ โครงสร้างส่วนบนเนี่ยอาจารย์ว่ามีปัญหาบางอย่าง โครงสร้างส่วนล่างถามว่าพัฒนาไปมากขึ้นไหมเข้าใจไหมอาจารย์กล้าพูดในฐานะที่สัมพันธ์กับคนที่เป็นผู้ปฏิบัติงานในฟังก์ชันต่างๆด้านยาเสพติดอาจารย์ว่าเขาเข้าใจมันนะ เข้าใจมากขึ้น อาจจะมากน้อยต่างกันนิดหน่อยหรือมีความเห็นไม่ตรงกันบ้างมันมีค่ะแต่ถามว่ามันอยู่ในโลกที่เป็นความเชี่ยวชาญของเขาเขารู้หมด แต่พอมันเงยหน้าขึ้นมาว่ารู้ว่ามีปัญหาอะไรแล้วจะขยับยังไงมันก็มาติดโครงสร้างส่วนบนด้วยติดกฎระเบียบที่มันยังไม่ถูกแก้ด้วยข้อกฎหมายบางตัวไม่เอื้ออาจารย์เคยถามเขาว่าพี่คะ คนใช้ยาหนึ่งคนเนี่ยไม่ต้องเข้าบำบัดโดยรัฐได้ไหมเอาแค่นี้เลยนะเพราะว่าคนบางคนเนี่ยเพิ่งเริ่มลองใช้เองอะ พ่อแม่กลับมาดูแลหรือทำหน้าที่อยู่กับชุมชนเนี่ยบางทีเขาอาจจะปรับเปลี่ยนวิธีคิดแล้วก็ไปติดกับเรื่องอื่นแทนไม่อยากใช้ยาแล้วก็ได้เขาไม่ต้องไปแบบกลายเป็นผู้บำบัดอะอยู่ในฐานทะเบียนรายชื่อได้ไหม คำตอบง่ายๆคือไม่ได้เพราะถ้าไม่เข้าบำบัดจะต้องเข้าคุกเพราะกฎหมายมันเขียนให้คุณมีออปชั่นเท่านั้น หรือพี่ตำรวจ พี่เจอคนใช้ยาเจออยู่แล้วแล้วเขาก็บำบัดอยู่พี่ก็เจอเขาวันรุ่งขึ้นพี่ทำไมยังต้องจับเหมือนเดิมตำรวจบอกว่ากฎหมายไม่ได้เขียนว่าถ้าเจอครั้งที่สองทำอะไรรู้แต่ว่าเจอทุกครั้งก็ต้องยังปฏิบัติหน้าที่ในการเข้าไปตรวจจับกุมเหมือนเดิม คือมันมีไอ้ตัวเงื่อนไขพวกนี้ที่ทำให้คนที่เขารู้อะค่ะ ขนาดรู้และเข้าใจก็ขยับยากแต่ปัญหาสำคัญกว่าก็คือคนที่อยู่โครงสร้างส่วนบนต่างหาก บ้านเรามีการเลือกตั้ง ถูกไหมคะแน่นอนว่าฝ่ายการเมืองมันมาเป็นวาระของเขาแล้วก็การเลือกคนที่จะเข้ามามันก็เราก็เห็นเนาะบรรยากาศไม่ได้เป็นแบบเชี่ยวชาญด้านไหนด้านหนึ่งก็มามันก็จะมีเรื่องของทั้งโควต้าของพรรคบ้างอะไรก็แล้วแต่ไอ้มิติเรื่องของการจัดสรร ความลงตัวทางการเมืองนี่แหละที่ทำให้แต่ละคนมาแบบ เขาเรียกว่าไงดีไม่ได้มีเวลาลึกซึ้งมากพอกับการเข้าใจประเด็นเหล่านี้ เขาไม่ผิดไหมไม่ผิดนะถ้าถามอาจารย์เพียงแต่ว่าไอ้การประสานระหว่างคนที่รู้กับคนที่มีอำนาจมันต้องไปด้วยกันมากกว่านี้ ตอนนี้มันกลายเป็นว่าคนที่รู้กับคนที่มีอำนาจมันก็แยกส่วนกัน ข้างล่างก็ต้องทำตามที่คนมีอำนาจโดยไม่รู้คนที่รู้ก็ไม่มีอะไรที่จะพุชขึ้นไปเพื่อไปเติมเต็มความรู้ให้กับคนที่มีอำนาจอาจารย์คิดว่าตรงนี้ต่างหากที่เป็นปัญหาอาจารย์ว่าปัญหาเชิงโครงสร้างของภาครัฐไทยอะค่ะเป็นปัญหาสำคัญที่สุดที่ทำให้การแก้ไขปัญหาเสพติดมันไปไม่ได้
อาจารย์คิดว่าโทนโยบายของรัฐบาลเพื่อไทยครับ
ค่ะ
ในการแก้ปัญหายาเสพติดอาจารย์คิดว่าจะเป็นไปแบบแนวทางไหน
ความน่ากลัว ของ ในมุมมองเรานะต้องบอกอย่างนี้ก่อนคือที่อาจารย์พูดไปเมื่อกี้ความน่ากลัวคือกลัวว่าจะไม่มี มุมที่ชัด มากพอจากข้อมูลที่เป็นทั้ง Database ข้อมูลที่มาจากหลักวิชาการ ความน่ากลัวคือ รัฐบาลบ้านเราไม่ใช่รัฐบาลเพื่อไทยอย่างเดียวนะคะรัฐบาลบ้านเราเป็นรัฐบาลผสม การเป็นรัฐบาลผสมในสังคมประชาธิปไตยมีความแตกต่างจากการเป็นรัฐบาลพรรคเดียว เพราะ เสถียรภาพทางการเมืองไม่ได้ relate แค่เฉพาะประชาชนที่เลือกแล้วจบ4 ปีเดี๋ยวว่ากันใหม่ไม่ใช่ มันเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างพรรคร่วมรัฐบาลด้วยซึ่งมันก็มีความเขาเรียกมุมมองที่อาจจะแตกต่างกันทางการเมืองเนาะเพราะฉะนั้นตัวพรรคเพื่อไทยเองเนี่ยถ้ามองจากการเข้ามาของอำนาจของเขาในการได้มาเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลเราก็ต้องยอมรับแหละว่าการประสานเพื่อให้ได้คะแนนเสียงจากพรรคต่างๆที่มาเป็นพรรคร่วมในวันนี้เนี่ยมันก็น่าจะเหนื่อยพอสมควรในการที่จะต้องรอมชอมยืดหยุ่นหรือคอมโพม i ส์กับบางเรื่องเพราะฉะนั้นรัฐบาลเพื่อไทยมาโดยมุมมองในเชิงการรักษาเสถียรภาพทางการเมืองสูงกว่า มิติอื่นๆพอจะเข้าใจไหมคะเวลามันเจอปัญหาอะไรเข้ามาก็แล้วแต่หลายๆครั้งยังสะท้อนให้เห็นถึงการตัดสินใจที่ พยายามประคองและรักษา อำนาจทางการเมืองอยู่มากกว่าที่จะโฟกัสแล้วลงไป take time กับองค์ความรู้หรือหลักหรือข้อมูลต่างๆซึ่งอันนี้จะมีความแตกต่างจากพรรคไทยรักไทยในอดีตที่มีความแข็งแรงในเชิงของอำนาจทางการเมืองมากกว่าทำให้หลายๆนโยบายของเขาจะถูกโชว์ให้เห็นแหละว่ามันมีเวลาในการที่จะเอาทั้งหลักวิชาการและข้อมูลมา balance กันแล้วออกมาเป็นนโยบายแต่ พรรค เพื่อไทยในวันนี้อาจจะไม่ค่อยเห็นตรงนั้นอาจารย์ก็เลยเอาพูดตรงๆคือไม่รู้ว่าเขาจะเอายังไง นี่คือความน่ากลัวที่สุดรู้ว่าเขาจะเอายังไงแล้วมันตรงไม่ตรงมาว่ากันได้มันปรับกันได้แต่ไม่รู้จะเอายังไงขึ้นอยู่กับกระแสสังคมอันนี้ยากกว่า
ครับชวนอาจารย์มองว่าถ้าวันนี้ ก้าวไกลมาเป็นรัฐบาลอาจารย์คิดว่าจะมีท่าทียังไงกับนโยบายยาเสพติดบ้าง
จริงๆก้าวไกลมีความชัดเจนในเชิงวิธีคิดของพรรคนะคะอย่างที่เขาใช้คำว่าเป็นอุดมการณ์เนี่ยก้าวไกลมีความเป็นเสรีนิยมค่อนข้างเยอะในการมองปัญหาสังคม อาจารย์คงไม่ได้ฟันธงเนาะว่าก้าวไกลเขามองเรื่องนี้ยังไงแต่เท่าที่เห็นโทนของพรรคเนี่ยแน่นอนค่ะเขาก็จะมีความเสรีขึ้นหมายความว่าอาจจะไม่ได้เอาตัวตั้งตัวเองว่าต้องเอาอำนาจรัฐเข้าไปควบคุมปัญหาบางอย่าง แต่อาจารย์ไม่แน่ใจว่าความเข้าใจในสถานการณ์ปัญหา ของเขาไอ้คำว่ารัฐ control น้อยลงเปิดโอกาสให้เกิด พลังจากทางสังคมเองเนี่ยเข้ามาจัดการปัญหาด้วยตัวเองมากขึ้นเนี่ยแต่ความเข้าใจต่อปัญหาเนี้ของเขาเนี่ยมันจะเป็นตัวส่งผลให้เขาดีไซน์หน้าตาของพลังทางสังคมที่ control มากขึ้นซึ่งนี้ยอมรับว่าไม่ทราบเพราะว่ายังไม่เคยเห็นทั้งตัวประสบการณ์ในการพูดถึงปัญหาเรื่องนี้ที่จริงจังมากนักนะคะแต่ มุมหนึ่งที่แน่ๆก็คือว่าอย่างน้อยก้าวไกลอาจจะเริ่มเปิดมิติที่มันเป็นทางยาเสพติดเขาเรียกว่าเป็นมาตรการทางเลือกอะค่ะ อาจารย์คิดว่าก้าวไกลน่าจะแอบสอบกับเรื่องแบบนั้นมากกว่าคือมาตรการหลักคือการต่อสู้กำกับ ทำให้มันปลอดยาอันนี้คือมาตรการหลักที่ใช้กันมานานมากแต่มาตรการทางเลือกเช่นเราอาจจะมีแนวคิดในเรื่องของการเบี่ยงคดีไหมการทำให้ความเป็นอาญาลดลงหรือเปล่าเอาสาธารณสุขมานำดีไหมผู้ใช้ยาอาจจะยังสามารถทำอะไรบางอย่างในสังคมได้โดยไม่ถูกควบคุมโดยรัฐอาจารย์ว่าไอเดียพวกนี้ที่มันถูกฉายมาในต่างประเทศอาจารย์เดาว่าก้าวไกลอาจจะหันไปโฟกัสแล้วก็สนใจมิติเหล่านั้นเข้ามาแทนเรื่องของการบังคับใช้โทษทางอาญาอันนี้น่าจะเป็นโทนที่เห็นแต่ถามว่าจะหยิบมาแบบไหนแล้วก็เลือกมิติแบบไหนมาเป็นมิติหลักอันนี้อาจจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ค่ะ